คุณอย่าลืมว่าลูกหลานเขาอะกี่หมื่นชีวิต อาชีพชาวประมงกี่พันคน วันหนึ่งคุณเอาโครงการนี้เข้ามาตูม ทุกคนหมดอาชีพ มันยุติธรรมไหมสำหรับพวกเขาอะ
ท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบัง ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลนครแหลมฉบัง อำเภอศรีราชา และอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี อยู่ภายใต้การดูแลของการท่าเรือแห่งประเทศไทย ซึ่งเปิดดำเนินการมาแล้วกว่า 44 ปี ปัจจุบันกำลังมีโครงการขยายท่าเรือเพื่อรองรับการขนส่งสินค้าในเฟสที่ 3 และเฟสที่ 4 แต่กลับโดนต่อต้านจากชาวบ้านและชาวประมงท้องถิ่นอย่างหนัก
ถ้าเกิดว่าท่าเรือมันเกิดตรงเนี้ย การกัดเซาะมันจะเกิดขึ้นอีกเท่าไหร่ แล้วก็จะเกิดน้ำเสียน้ำดำๆทั้งหมดน้ำตะกอนขี้เลนจะเกิดทั้งหมดเลยแล้วถามหน่อย อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมันจบไหมพัทยาทำรายได้ปีละ 6-7 หมื่นล้านเนี่ย มันก็จบไปด้วย
นอกจากปัญหาของพื้นที่ทำการประมงที่จะต้องสูญเสียไปเป็นจำนวนมากจากการก่อสร้างโครงการ ยังมีเรื่องของสภาพแวดล้อมและน้ำเสีย โดยเฉพาะตะกอนเลนที่เกิดจากการก่อสร้าง รวมถึงของเสียที่เกิดขึ้นภายในโครงการท่าเรือน้ำลึกเอง ที่ส่งผลกระทบ ทำให้การประมงของชาวบ้านต้องประสบกับปัญหาโดยตรง
หลักการไม่ต้องไปเรียนรู้ถึงขนาดไปหาความรู้ต่างประเทศแล้วมันเนี่ยรู้กันแบบชาวบ้านก็คิดได้ เห็นไหม มันไม่มีแล้วครับผมทำน้ำเสียแล้วจะไปทะลุขึ้นไปข้างบนอ่ะไม่มี เพราะคนทำประมง มันก็ต้องอยู่กับประมงแล้วเขาอยู่เขาได้
จากอดีตที่ผ่านมา ชาวบ้านบางละมุงเคยประสบกับปัญหาสภาพแวดล้อมมาแล้วหลายครั้ง และก็ช่วยกันแก้ไขปัญหาในชุมชนกันเอง โดยที่การท่าเรือจะเน้นในการให้ความช่วยเหลือชาวบ้านที่อยู่ในโครงการมากกว่าชุมชนโดยรอบ
ทางนี้เรามีแผนรับรอง เรามีแผน มีโครงการหลายโครงการเลยที่เป็นแบบ ทำกระชังปลาให้ชุมชนเป็นแบบ ทำอาชีพเสริมอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะมาก ก็อยากจะขอให้เวลานิดนึงดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ทางทีมงานก็ศึกษากระบวนการศึกษาผลกระทบอะไรอยู่ ซึ่งขณะนี้โครงการที่ได้มาก็เราก็ทำเต็มที่แล้ว
การเจริญเติบโตของโครงการท่าเรือขนส่งสินค้า อาจบ่งบอกได้ถึงสภาพเศรษฐกิจที่ดีของประเทศชาติ วงล้อที่ไม่จำเป็นต้องขัดแย้งระหว่างความเจริญของภาคอุตสาหกรรมกับวิถีชีวิตชุมชน รวมไปถึงสภาพแวดล้อม คือภาพสวยงามที่ทุกคนอยากเห็น ไม่ใช่ภาพความจริงที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า